สวัสดีครับท่านผู้ชมททบห้าและ เอ เอ เอส Play นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามลีโอเชียงรายสเตเดียมนะครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เกมนี้เป็นเกมระหว่างทางลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของ True Bangkok United นะครับมีคุณอัครพรจิตอำนวยและผมโยธินอาเลกาเลอร์เป็นทีมผู้บรรยายนะครับ
ครับ
มาเนลทอมเบียให้สั้นๆวิสรุต เปิดลูกนี้ฉลับเอาแล้วครับจังหวะนี้ทิสซองโดได้บอลแล้วก็ลองยิงเลยครับโอ้โห ขอส่องก่อนเลยนะครับแต่ไม่ตรงกรอบ
แหมก็เป็นจังหวะที่ฉลับมานะครับแล้วมาเข้าทางพอดี แต่ลูกนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนเติมมาเลยครับเจ้าตัวก็เลยลองซัดมุมแคบ
ครับสุริยา เปิดไม่แม่นติดทิติพันธ์เฮแบตตี้เฮแบตตี้เข้าช่องมาลูกนี้บานเดอร์หลุยแต่งแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ปัดทิ้งออกไปได้หรือเปล่าสลานนท์โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับ
โอ้เร็วกว่าเห็นเห็นครับวิ่งแซงเลยครับเนี่ยครับจ่ายมาเหมือนบินเนอร์จะเอาอยู่แล้วแต่ว่าโอ้โหวิ่งมาจากไหนครับเนี่ยแล้วยิงลูกนี้แม่สลานนท์ต้องปัดเลยครับออกหลังไปก่อน
แต่งบอลแล้วยิงได้ดีเลยนะครับลูกนี้ เกือบหนีมือครับโอ้โหนิดเดียวปลายมือยังมีตัวรองครับพีรพัฒน์ เปิดด้วยซ้ายเข้ามาอีกทีหนึ่งได้มงโอ้โหเอเวอร์ตันครับบอลมันไม่ตรงกรอบ
นี่เปิดมานี่เข้าศีรษะเต็มๆครับเทคขึ้นมงคนเดียวด้วยนะครับแต่ว่ากดไม่ลงครับ
พีรพัฒน์พาขึ้นไปชี้ให้ไปช่องนั้นแต่ฝากไปที่บันเดอร์หลุย พีรพัฒน์ พีรพัฒน์ปัดได้แล้วก็ลูกนี้เฮเบตตี้ยิงไม่ได้จะซ้ำอีกทีโดยทิศตองโด
อันนี้นี่นี่ครับมาดูครับสลานนท์หมูหกนะครับลูกนี้รับไม่อยู่ครับดีที่ว่า ตรงนั้นเนี่ยทางด้านของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเนี่ยเก็บบอลไม่ได้นะครับแล้วก็มีธนศักดิ์เกียร์ทิ้งไป
โดนดักไปได้บิวมาช่วยเกมรับได้ดีแล้วเป็นลิโอเชียงรายศิวกรเรียกฟาวได้ครับโดนปกเกล้าเสียบ
เสียงแฟนบอลนี่ อยากจะให้แจกใบเหลืองนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ก็ไม่ได้รุนแรงที่จะเป็นถึงใบเหลืองโอ้โหแต่ก็ไม่โดนบอลเลยนะครับปกเกล้า
ทีมคืนมาดูเอลทอมเอาครับติดบิลโรซิมาบิลโรโอ้โหจังหวะสุดท้าย โดนทางฟาวเคสการ์ดออกมาถึงก่อนนะครับโอ้โหเกือบไปครับ
โอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่าถ้าออกช้ากว่านี้นิดเดียวเนี่ย เสร็จได้เลยนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นจุดโทษได้เลยครับ
บิลโรซิมาฝากมาเฟลิเป้ทำชิงจะให้บิลแต่มานูเอลทอมแม่ชิงมงไว้ได้ก่อนครับ เอาครับบิลโรซิมาออกบอลมาทางด้านซ้ายกับเฟลิเป้เฟลิเป้คนเดียวเฟลิเป้ลากเข้ามาเฟลิเป้โอ้โหสองจิตสองใจบอลมาถึงบิลบิลแต่งแล้วยาวเกินไปอีกครับไม่ได้ยิง ออกมาทางขวาได้บอลทิศซองโดจี้เข้าไปทิศตองทิศตองจะเข้าช่องได้ฟาวครับเอาแล้วครับเป็นฟรีคิกระยะอันตรายของทางแบงคอกบ้าง
กระชากไปหลบธนศักดิ์ไปแล้วแต่ว่าจังหวะนี้ครับโอ้โหไป โดนซ้อนครับสุริยาสิงห์มุ้ยครับแล้วก็เรียบร้อยเลยครับฟรีคิกระยะได้ลุ้นเลยครับ นี่ลงมาช่วยนะครับโอ้โหจังหวะนี้เต็มๆเลยครับ
มาดูครับลูกฟรีคิกของทีมเยือน ทศตวรรณศรีปานก็ลุ้นไปด้วย เฮบาตี้ สายลูกนี้โอ้โห หนึ่งศูนย์ จนได้ครับเฮบาตี้ไฟนันเดส ทำประตูให้กับทางแบงคอกขึ้นนำไปแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์
ช้านะครับแฮมเบอร์ตี้นี่ซ้ายอยู่แล้วนี่ครับโอ้โหกระแพงนี่ยืนกันห่างเกินไปเลยครับ
สลานนท์ชี้เลย มันฉลับหลังบิวเลยครับ
อืมแล้วแล้วแต่มันก็เป็นช่องจริงๆเลยครับโอ้มันโล่งฉลับลูกนี้ก็เนี่ยต้องโบยนิดนึงเลยครับสลานนท์
<laughs> ไปโดนบริเวณหัวไหล่นะ ของทางบิวโรซิมาพอดี บอลจิ้งมาทางขวาวสันให้มาที่เอกนิต ลากเข้ามาตรงกลางเข้าซ้าย
ไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ เนี่ยครับ บอลขึ้นมาแล้วกระชากตัดเข้าในครับแล้วลองกดลูกนี้นี่มันหลุดกรอบออกไปเยอะครับ
จะแหวกเข้าไปสุดท้ายเสียบอล แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบ สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับทรูแบงคอกบุกมานำเลียวเชียงรายอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเกมในครึ่งเวลาหลังเริ่มนะครับมาดูว่าเจ้าถิ่นหลังจากฟังการแก้เกมมาแล้วจะสามารถทวงประตูตีเสมอได้หรือเปล่านะครับ แต่งเข้าซ้ายแล้วออกซ้ายสุดใหม่ได้เปิดลูกนี้เข้ามาแล้วก็เอาหลับหลุดไปนิดนึงครับฟาเกสกาแต่ยังตามตะครุบแล้วออกบอลเร็ววสันขวางเข้ามาตรงกลางศิวกรยกมาให้วสันแปดจังหวะเดียวเข้ามาเฟลิเป้ยิงลูกนี้โดนแย่เท้าสกัดแล้วฟาเกสกาเจอกับบิวเอาละครับหนึ่งประตูไม่ได้ครับไม่ได้
คือลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ปกป้องผู้รักษาประตูอยู่แล้วครับจังหวะยิงของฟิลิเป้ครับแล้วบอลลอยเข้าไปเนี่ยครับ ในกรอบนี่ต้องปกป้องผู้รักษาประตูครับผู้ตัดสินศิวกรก็ไม่ให้เลยครับคือฉลับไปจังหวะนี้เนี่ยมันก็ห้าสิบ ห้าสิบครับแต่ว่า คือประทะผู้รักษาประตูในกรอบห้าหลาเนี่ยไม่ได้นะครับ
เอาครับโยกหลอกแล้วออกซ้ายบอลมาถึงวันเดอร์หลุย ได้เล่นลูกถนัดแล้วจี้เข้ามาแล้วออกซ้ายมาที่พีรพัฒน์เปิดเข้าไปโอ้โหบอลไปโดนใครออกโดนปกเกล้าออกครับ
เสาแรกครับแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยไม่ตรงกรอบเลยครับ บอลแปยัดมาเลยครับแล้วโอ้โหมันตั้งหน้าเท้าไม่ทันเลยครับ ธีรพัฒน์โนชยาครับเปิดมาจังหวะนี้เนี่ยครับ
มีพีรพัฒน์วิ่งอ้อมไปวันเดอร์เลือกขวางเข้ามาตรงกลางปกเกล้า ยังบังได้อยู่ เอาครับปกเกล้าฝากมาที่วันเดอร์หลุยวันเดอร์หลุยโยกมาขวาขวาแล้วเรียบร้อยแม่แต่มีธงครับโอ้โหนึกว่าเป็นประตูที่สอง
นี่ครับบอลเริ่มต้นมาจังหวะนี้ครับพลิกมาปกเก้าโอ้โหก็เหลื่อมนะครับ แล้วก็ล็อกเข้าในสวยแล้วนะครับแล้วก็ยิงจ่อๆเข้าไปแต่ว่าล้ำไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้
นี่ครับ มาแล้วเซ็นโอ้โห
โอ้โห มันแหมมันโอ้โหดูยากจริงๆครับอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินเลยครับแบบนี้นี่ครับต้องขอไปดูเองเลยครับแล้วก็ให้ครับ
โอ้ อ้าวเรียบร้ อยเป็นสองประตูต่อศูนย์
ดันขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โหแต่ว่า ตัวที่ห้อยอยู่นะครับธนศักดิ์เนี่ยครับ
คือธนศักดิ์ก็ดันขึ้นไปแต่ไม่ทันวันเดอร์เลือกยังไงสับขาหลอกแล้วก็ไหลมาเฮบาตี้เรียบร้อยครับ
ไม่ทันนะครับ
สามศูนย์ แต่มีธง
โอ้ยิงดีมากครับแต่ว่าเดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ล้ำหน้าไปก่อนแล้วเนี่ยครับตั้งแต่จังหวะออกตัวไปแล้วครับ ทางด้านของวันเดอร์ลุยส์ นี่ครับภาพช้าให้ดูการยิงของแฮเบอร์ตี้นะครับ ไหลมาแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โหยิงลูกนี้นี่เด็ดขาดมากครับ
คืนกลับมาที่บิว บิวจี้เข้าไปบิวยิงมาลูกนี้โดนฟาวล์แค่กาดปัดได้
จังหวะที่บิโรซิมาครับ ยิงยัดไส้เข้าไปเลยครับแต่ว่าทุบมาได้ครับฟาเคกา
สมคิดลากเข้ามาฝากสั้นๆให้โชจีฮุนไม่รู้กันเอาครับเฮบาตี้บ้างแต่งแล้วลูกนี้เข้าช่องมาให้วันเดอร์วันเดอร์หลุยมาเจอกับธนศักดิ์แล้วลูกนี้โอ้โหโดนอะไรใบอะไร ตัวสุดท้ายหรือเปล่าใบเหลืองโอ้โห โชคดีไป
โอ้โชคดีมากครับจังหวะนี้นี่ตัวสุดท้ายเลยครับ เนี่ยครับดูครับแทงนี้ไม่ล้ำแน่นอนครับยืนต่ำกว่าเยอะครับแล้วเร็วกว่าเยอะเหมือนกันโอ้โหแต่ธนศักดิ์ลูกนี้ ถือว่าตัดสินใจ ได้ดีเลยครับโดนแค่ใบเหลืองนี่ถือว่าตัดสินใจดีครับ ก็มีเช็คใบแดงด้วยนะครับเนี่ย
แต่วันนี้นี่ วี อาร์ มาฝั่งของเชียงรายแบบล้วนๆเลยนะครับทั้งลูกยิงสองลูก ยกเลิกใบเหลือง แล้วโดนใบแดงครับโอ้โหธนศักดิ์ ก็เพราะเป็นตัวสุดท้ายนี่แหละครับ
คือเหมือนจะทันครับแต่ว่าด้วยหลุยนี่เร็วจริงๆครับเอาไม่อยู่เลยครับก็ต้องตัดฟาวล์
ประตูแล้วก็โดนฟรีคิกแล้วก็โดนใบแดง เฮบาตี้ซ้ายโอ้โหสามศูนย์ครับ โอ้โหซ้ายของเฮบาตี้วันนี้นี่แน่นอนจริงๆ
จังหวะซอยเท้าก้าวมายิงแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเด็ดขาดมากครับโอ้โหสรานนท์นี่ไม่ต้องรับเลยเลยครับความแรงของลูกแล้วก็ทิศทาง
ดูสายฟ้าสั่งจริงๆ เหมือนกดรีโมทเลยนะครับจะให้ไปมุมไหนก็ได้ โอ้โห สามศูนย์ไปแล้วครับแบงคอกออกเสียบอลไปอีกแล้ว เอาครับแบงคอกออกบอลมาทางด้านซ้ายวันเดอร์ วันเดอร์หลุยสับขาหลอกแล้วก็หลอกอีกทีหนึ่งเข้าขวาโอ้โหติดเซฟของสรานนท์
จังหวะนี้หลบไปหนึ่งหลบไปสองแล้วกดด้วยขวาครับสรานนท์ปัดออกหลังไป
อือหือ
ที่โดนถอดออกไปก็มีปกเก้า วีพีรพัฒน์และก็วิสรุตครับ
เอาครับฉกบอลมาได้จังหวะบอลของทางเชียงราย หาโอกาสเข้าขวาลูกนี้ยิง บอลมันไปติดครับเข้าช่องมานันทวัฒน์ นันทวัฒน์เปลี่ยนออกมาโอ้โหโล่งเลยครับเอาครับเฮเบตตี้ เฮเบตตี้มาช่องนี้ได้จังหวะหลุดเข้ามาทิติพันธ์เข้าขวาแล้วไหลมาให้เฮเบตตี้โอ้โหชนคาน
จันไหลคืนมาแล้วไฮเบอร์ตี้วันนี้ท้ายที่โอ้โหดุจัดครับครับโควต้าที่ห้าเลยนะครับ
เอาครับได้เปิดครับเจษฎากรเอ้าแล้วลูกนี้โอ้โหเกือบจะได้ประตูที่สี่ครับ โอ้โห
เนี่ยครับจังหวะเปิดเข้าไปแล้วเหมือนเบี่ยงตัวหลบมากกว่าครับแต่ว่า
รุ่งรัตน์พาบอลไปเองรุ่งรัตน์กระชากแล้วก็เจอกับสมคิดรุ่งรัตน์ยังได้อยู่รุ่งรัตน์ก็ไม่ได้ก่อเกโทษแล้วไหลมายังได้ที่วันเดอร์โอ้โห
ครับจังหวะนี้สมคิดนี่ก็เร็วนะครับแต่เอาไม่อยู่ครับ แล้วจี้เข้าไปตัดกลับมาลูกนี้วันเดอร์หลุยส์วางเท้ายิงเหินข้ามคานครับ
วันเดอร์ขวางก็มาตรงกลางโอ้โหมาสามเลยครับเอาครับลูกลุยขึ้นมาจังหวะนี้ไหลเข้ามาให้กับทิตองจับแล้วเปิดเข้ามาจะให้กับลุงรัต โดนดักไว้เฮบาตี้ เข้าซ้ายซ้ายแล้วยิงยังติดเซฟครับโอ้โหของสลานนท์
ในฤดูกาลนี้ครับ นี่ครับตั้งแต่จังหวะแรกปาดเข้ามาจะให้รุ่งรัตน์นะครับแล้วก็มาเข้าทางของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสยึกยักอยู่แล้วก็คลิกกลับตัวยิงครับโอ้โห
ทศวรรษ เลือกเข้าช่องนี้มาสวยมากทิซองหลุดเข้ามาแล้วลูกนี้ยิชิปเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สี่ครับของทางแบงคอกจากคริสตองโด
นี่ครับมาดูจังหวะนี้ครับ แต่ดูมุมนี้นี่เหลื่อมๆนะครับเดี๋ยวคงต้องมีเช็คกันอีกทีเลยครับ
ครับ
แต่จังหวะยิงนี่สวยครับทิสตองโดยิงเหมือนกองหน้าเลยครับจังหวะนี้
หลุดมาแล้วชิปข้ามตัวนะครับเข้าไปแต่เดี๋ยวต้องเช็คดูครับ วี เอ อาร์ ยิงแบบเหนือชั้นเลยนะครับสักช็อตหนึ่งหรือเปล่านะครับสำหรับไม่ได้แล้วครับ จบเกมครับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสี่นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ